คุณแม่หลังคลอดจำเป็นไหมที่จะต้องไปตรวจหลังคลอด เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงการตรวจหลังคลอดค่ะ คุณแม่กันถามกันเข้ามาเยอะนะว่าจำเป็นไหมที่จะต้องไปตรวจหลังคลอด ไม่ไปตรวจเป็นอะไรไหมนะคะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะบอกคุณได้นะคะ ว่าเป็นอะไรไหมหรือไม่เป็นอะไรไหมนะคะ การที่จะตรวจหลังคลอดนะคะ คุณหมอจะนัดตรวจหลังคลอดประมาณ 1 เดือนครึ่งหรือ 6 สัปดาห์ประมาณนะคะ 4-6 สัปดาห์ ซึ่งทางโรงพยาบาลนะคะ ก่อนกลับบ้านเนี่ยก็จะมีใบนัดตรวจหลังคลอดให้สำหรับคุณแม่ ไม่ว่าคุณแม่ท่านนั้นจะคลอดเองตามธรรมชาติทางช่องคลอด หรือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง ควรที่จะไปตรวจหลังคลอดนะคะ ตรวจหลังคลอดเนี่ยดูอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ คือคุณหมอก็จะตรวจภายในนะคะ ตรวจประเมินมดลูก มดลูกเข้าอู่ดีไหมนะคะ ซึ่งคุณหมอก็จะตรวจภายในนั่นเอง ตรวจที่2นะคะ ก็คือดูแผลฝีเย็บสำหรับคุณแม่ที่คลอดเองตามธรรมชาติ แผลแยก แผลปริ แผลอักเสบบวมแดงไหม สำหรับคุณแม่ที่ผ่าคลอดทางหน้าท้อง ก็ดูลักษณะแผลนะคะ แผลติดดีไหม แผลเป็นหนองไหมนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำในการดูแลแผลฝีเย็บ แล้วก็แผลผ่าตัดคลอดนั่นเองค่ะ ตรวจที่3นะคะ ก็คือการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกอันนี้คุณแม่ควรที่จะไปตรวจนะคะ เพราะเราผ่านการมีเพศสัมพันธ์ ผ่านการคลอดลูก ก็มีความเสี่ยงหรือมีโอกาสที่คุณแม่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ ซึ่งถ้าเริ่มเป็นใหม่ๆ เราก็จะไม่มีอาการนะคะ เราสามารถตรวจคัดกรองได้นะคะ หลังจากที่เราคลอดแล้วประมาณเดือนครึ่งนี่แหละค่ะนะ คุณหมอก็จะตรวจให้ ยกเว้นว่าคุณแม่ช่วงนั้นเป็นประจำเดือน อาจจะไม่ได้ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ แต่ก็ควรที่จะไปเพื่อที่จะไปติดตามอาการหลังคลอดนั่นเอง อันที่4นะคะ ข้อดีของการไปตรวจหลังคลอดคือเรื่องของประเมินน้ำนมค่ะคุณแม่ ประเมินน้ำนม ประเมินเต้านมสำหรับที่คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่น้ำนมเพียงพอสำหรับลูกไหม เต้านมมีปัญหาไหมนะคะ จะได้พูดคุยปรึกษากันนะคะ ให้คำแนะนำในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นั่นเอง และก็ประโยชน์ที่5นะคะ ก็คือเรื่องของการคุมกำเนิดค่ะ ประมาณ 4-6 สัปดาห์หลังคลอด คุณแม่จะต้องคุมกำเนิดนะคะ หากคุณแม่ท่านนั้นยังไม่ทำหมัน ควรที่จะคุมอย่ารอให้ประจำเดือนมาก่อนแล้วถึงคุม เพราะว่าคุณแม่หลังคลอดอาจจะไม่มีประจำเดือน อาจจะไข่ตกแล้วก็ท้องต่อได้เลยนะคะ หากมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้คุมกำเนิด เพราะฉะนั้นประมาณ 4-6 สัปดาห์จะต้องมีการคุมกำเนิดนะคะ ในกรณีที่ยังไม่ทำหมันในช่วงคลอดนะ นี่ก็สำคัญมากๆนะคะ คุณแม่ อันที่7ก็คือประโยชน์นะคะ รับคำแนะนำในการปฏิบัติตัวหลังคลอด เช่นเรื่องของการออกกำลังกาย เรื่องของอาหารการกินต่างๆ การปฏิบัติตัวหลังคลอดต่างๆ การอยู่ไฟอะไรต่างๆนะคะ เราก็จะได้พูดคุยนะคะ รับความรู้จากเจ้าหน้าที่ อันที่8ก็คือคุณหมอก็จะแนะนำเรื่องของอาการผิดปกติ ที่เราจะต้องมาพบแพทย์ในช่วงหลังคลอด มีปัญหาอะไรต่างๆนะคะ ก็ควรที่จะมาตรวจหลังคลอดแล้วก็รับความรู้คำแนะนำนะคะในอาการผิดปกติ และก็อันที่ 9 คือเรื่องของสุขภาพจิตค่ะ คุณแม่หลายๆท่านนะคะเมื่อคลอดลูกไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของจิตใจ มีภาวะซึมเศร้า ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นได้นะคะในภาวะซึมเศร้าหลังคลอด แต่ถ้าหากอยู่นานเป็นเดือน ก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้ ก็ควรที่จะพบจิตแพทย์ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะมาตรวจหลังคลอด เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ของเราประเมินสุขภาพจิตด้วย พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมีปัญหาอะไรก็จะได้แลกเปลี่ยนนะคะเล่าสู่กันฟังนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณแม่ถามกันเข้ามาเยอะๆว่าจำเป็นไหมสำหรับการไปตรวจหลังคลอดสำหรับตัวโค้ชแนะนำคุณแม่ไปตรวจหลังคลอดเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ข่าวดีค่ะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์และก็คุณแม่ที่คลอดลูกแล้ว อายุลูกไม่เกิน 1 ปี โค้ชเปิดคอร์สออนไลน์คุณแม่ดูแลครรภ์และคอร์สออนไลน์คุณแม่ดูแลลูก เหมาะสำหรับคุณแม่มือใหม่ ที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์นะคะ ในการตั้งครรภ์และก็ในการเลี้ยงดูลูก หากคุณแม่ท่านไหนสนใจรายละเอียดสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ โค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็ก inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ